สวัสดีครับนักเรียนนะครับพบกับคุณครูธงชัยนะครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่หกนะครับเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับนะ ครับในระดับชั้นม สาม นะครับวิชาสังคมแล้วก็ ในเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับ ก็พร้อมแล้วก็ไปเลยนะครับ เป้าหมายการเรียนรู้นะครับอันนี้ก็จะบอกแนวทางการเผยแพร่ศาสนาในเรื่องต่างๆวิเคราะห์ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับบอกประโยชน์ที่ได้จากการนับถือพระพุทธศาสนานะครับเริ่มสระอุไป นำความรู้ที่ได้จากพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อ่า คราวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับพระพุทธศาสนาในฐานะที่ช่วยสร้างสรรค์อารยธรรมให้แก่โลก นะครับนะ อ่า โลกเราเนี่ย ทุกศาสนาเนี่ย จะบอกแล้วว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย การที่จะทำให้โลกสงบสุขได้คือ ทุกคนเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันและไม่มีการเข่นฆ่ากันนะครับ ดังนั้นทุกศาสนาเนี่ยก็จะมีบรรทัดฐานเรื่องของความรักนะครับนะ การรักในมนุษยชาตินะครับรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับนะมีความเมตตานะครับนะ แล้วก็ไม่ฆ่าฟันกันนะครับนะ นะครับอันนี้คือเป้าหมายหลักของทุกศาสนาเลยที่สอนมานะครับ อันนี้ของศาสนาพุทธเราเราก็เน้นในเรื่องนี้ที่ที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะ ให้มาดูเรื่องของด้านการปกครองบ้างนะครับนะการปกครองนะในสมัยก่อนเนี่ยนะครับนะ การปกครองเป็นด้วยระบอบราชาธิปไตยนะครับนะ ราชาก็คือพระมหากษัตริย์นะครับหรือเรียกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชกษัตริย์เป็นประมุขนะเป็นแต่เพียงผู้เดียวนะครับนะดังนั้น สิ่งต่างๆนะครับกษัตริย์เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับนะ ในการที่จะทำให้บ้านเมืองไปในทิศทางไหนนะครับนะถ้าได้กษัตริย์ที่ปกครองที่ดีบ้านเมืองก็ทำไม ก็ดีครับนะถ้าเกิด ได้กษัตริย์ที่ไม่สนใจ บ้านเมืองนะครับปล่อยปละละเลยประชาชนนะครับนะประเทศนั้นก็ก็ก็จะย่ำแย่ไปด้วยนะครับนะดังนั้นเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยก็เลยมีบทบาทสำคัญนะครับนะในเรื่องของ พระมหากษัตริย์นะครับ ในเรื่องของนี่ครับทศพิธราชธรรมนะครับนะครับนะ มี จักรวรรดิวัตรนะครับนะนะครับในเรื่องของ การปกครองคนนั่นเองนะครับนะนะครับจะต้องทำยังไงนะครับนะต้องมีเมตตายังไงนะครับนะอันนี้ก็สำคัญนะครับ นี่เรื่องของการปกครองนะครับ ต่อไปครับ ศาสนาพุทธนะครับในฐานะที่ช่วยสร้างสรรค์ธรรมให้แก่โลกนะครับยังอยู่ในการปกครองอยู่นะครับนะ การปกครองแบบสามัคคีธรรมนะครับนะ นะครับคืออะไรครับคือนี่ครับมันประชุมกันนะ พร้อมเพรียงกันนะครับไม่ทำ ตามอำเภอใจนะครับ เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันครับเคารพบูชาอนุสาวรีย์ประจำชาตินะตกสระไปนะโทษนะครับ แล้วก็รู้จักบำรุงรักษานะครับวัตถุสถานต่างๆเจดีย์ต่างๆนะครับนะ อันนี้ก็ ตัวนี้นะครับคือเรียกว่าอารยธรรมให้กับโลกนะครับนะ นะครับอารยธรรมก็คือสิ่งสิ่ง สิ่งที่ดีงามนะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับนะนะครับ ให้เกิดสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในโลกอะไรอย่างนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือ อะไรต่างๆนานานะครับ อันนี้ก็ได้ศาสนาพุทธนี่เข้าไปมีบทบาทนะครับ คราวนี้นะครับมีบทบาทอะไรอีกนะครับสถาบันครอบครัวครับศาสนาพุทธก็มามีบทบาทยังไงนะครับนะ บิดามารดากับบุตร เห็นไหมนะครับว่าบิดา พ่อแม่ควรปฏิบัติกับบุตรยังไงนะครับนะก็จะมีหลักธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะ ว่าควรจะทำยังไงนะแล้วก็สามีกับภรรยาเนี่ยควรที่จะ ดูแลกันยังไงก็จะมีหลักธรรมต่างๆนะเข้ามา สอดแทรกนะครับให้ให้พูดง่ายๆหลักธรรมเรื่องของการครองเรือนนั่นเองนะครับนะนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับนะการที่จะเป็นครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะจะจะยากเลยทีเดียวนะครับนะเพราะว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยจะว่าเป็นสถาบันที่ที่สำคัญนะครับนะเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดแต่เป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดเหมือนกันนะครับนะเล็กสุดแต่สำคัญสุดนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้มาดูสถาบันสังคมบ้างนะครับศาสนาเข้ามาเกี่ยวยังไงมิตรกับมิตร การปฏิบัติกับมิตรด้วยกันกับเพื่อนกับฝูงนะครับนะ เป็นกัลยาณมิตรนะครับเพื่อนที่ดีนะครับนะ นายจ้างกับลูกจ้างควรปฏิบัติต่อกันยังไงนะครับนะมีศาสนาก็เข้าไป มีบทบาทนะครับมันคือเป็นมีหลักธรรมเข้ามาว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับนะ เพื่อเกิดการเข้าใจซึ่งกันที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปครับ แต่ว่าสังคมก็คือจุดคือนี้ก็เป็นครูอาจารย์กับศิษย์นะครับนะ ครูควรปฏิบัติกับศิษย์อย่างไรนะครับนะ ต้อง ต้องสอนลูกศิษย์นะครับให้ให้หมดให้หมดจดเลยไม่มีการกักวิชานะครับนะแล้วก็ มีเมตตากับศิษย์นะครับนะให้ความรู้กับศิษย์ให้เต็มที่นะครับนะ อันนี้ก็ทางศาสนาเขาก็มีหลักธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่นะครับนะ ศิษย์ปฏิบัติกับครูยังไงก็มีเหมือนกันนะครับนะเคารพบูชาครูนะครับต่างๆนะ สถาบันสังคมอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพระสงฆ์กับประชาชน นะ ครับพระสงฆ์กับประชาชนนะครับนะพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง นะครับนะเป็นเป็นเหมือนตัวแทนของพระเจ้านะครับนะ ในการนำหลักธรรมคำสอนเนี่ยนะครับให้บอกกล่าวให้ประชาชนเนี่ยนะได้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 รู้ได้นำไปศึกษาได้นำไปปฏิบัติประชาชนก็ ทำหน้าที่นะครับนะ เรื่องของการให้ความศรัทธานะครับในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ตามแต่แรงศรัทธานะครับนะอันนี้ก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของสังคมไทยเลยนะครับนะ เพราะถ้าวัดเนี่ยจะจะสร้างโบสถ์จะสร้าง วิหารขึ้นมาได้เนี่ยนะครับนะถามว่าวัดมีเงินไหม วัดก็ไม่มีเงินเลยครับ วัดไม่ได้เปิดเปิดบริษัทนะครับแต่ก็อาศัยอะไรอาศัยแรงศรัทธานะครับของประชาชนนะครับนะ กฐินผ้าป่าต่างๆนามาช่วยกันบริจาคช่วยกันอะไรนะครับนะวัดนั้นก็ก็จะมีเงินวัดไหนที่ มีคนศรัทธาศรัทธาเยอะๆเนี่ยวัดนี้ก็จะจะใหญ่หน่อยนะครับนะนะครับ พระพุทธศาสนานะครับในฐานะที่ ช่วยสร้างสรรค์อธรรมให้แก่โลกนะครับนะมีด้านอะไรบ้างเนี่ยด้านจิตใจครับนะจิตใจก็ปัจจัยสี่ครับนะ อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะครับนะพวกนี้ก็เป็นปัจจัยสี่นะครับนะ ด้านวิชาการปรัชญา นะครับนะกับปรัชญานะครับหลักธรรมนะครับนะ เอามาประยุกต์ใช้ในการศึกษาในวิชาการก็ได้นะครับตรงนี้นะครับนะ ด้านนี้สถูปวัตถุ อ่า วัตถุเจดีย์ วัตถุเจดีย์วัตถุรูปวัดนะครับนะ จะเกิดไม่ได้เลยครับถ้าเกิด ประชาชนหรือคนไม่มีศรัทธาเนี่ย ก็จะไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาดังนั้นตราบใดที่คนยังศรัทธาในศาสนาก็จะเกิดวัดเกิดสถูปเกิดเจดีย์ เหล่านี้ขึ้นมานะครับนะครับ นะครับ ศาสนาพุทธยังสอนอะไรอีกในสังคมไทยนะครับนะสอนคือไม่เบียดเบียนกัน นะครับนะ นะครับสอนให้มีเมตตาทั้งต่อหน้าและลับหลังครับ สอนให้เสียสละนะครับ สอนให้มีความอดทนนะครับ สอนให้มีความใจกว้างยอมรับความแตกต่าง และสุดท้ายนี้ เอาชนะความชั่วด้วยการทำความดีนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นศาสนานะครับที่ สอนให้ มนุษย์เราเนี่ยนะครับนะ รู้จักที่จะอยู่ร่วมกันนะครับนะกับคนอื่นเนี่ยได้อย่างปกติสุขนะครับนะโดยโดยใช้หลักธรรมเนี่ย เป็นที่พึ่งเป็นหลักในการปฏิบัตินะครับนะ ปัญหาต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ นั่นจะเห็นได้ว่าในศาสนาพุทธก็มีบทบาทในในสังคมไทยสังคมโลกเหมือนกันนะครับนะ นะครับ นั้นเห็นไหมครับ ประชาชน นะครับนะร้อยพ่อพันแม่นะครับนะจากหลากหลายต่างๆนานานะครับแต่ละประเทศนะครับมีกฎหมายนะครับบังคับได้แต่เฉพาะแต่ร่างกายนะครับห้ามกระทำแต่เรื่องของจิตใจเนี่ยกฎหมายไม่สามารถที่จะไปบังคับเรื่องจิตใจได้ดังนั้นก็เลย ก็มีศาสนาเนี่ยนะครับเข้าไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับเป็น เป็นทำให้เราเป็นข้อห้ามว่าเอ้ย สิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหน ที่ทำได้สิ่งไหนที่ ถูกกาลเทศะสิ่งไหนไม่ถูกกาลเทศะนะครับนะไอ้ตรงนี้ก็จะ ก็จะเป็นในเรื่องจิตใจก็จะเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ยเข้ามา เข้ามาเป็นตัวตัวกำกับนะครับนะครับทำให้คนในในสังคมในโลกนี้คอยร่วมกันได้นั่นเองนะครับ การบ้านนะครับแบบฝึกหัดนะครับชั้นม สาม ครับหน้าที่สี่กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม หน้าที่ห้ากิจกรรมที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็หน้าที่หกที่เจ็ดจะเป็น วงกลมหรือกากบาทนะครับนักเรียนก็ทำได้เลยนะครับก็เป็นอันจบ หน่วยเรื่องนี้พอดีนะครับนะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณมากนะครับที่ให้การรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ